ดีว่าอยู่ตรงนู้นฝั่งนู้น
ตรงนู้นตรงนู้น
นี่ไงไฟเขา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 ก็มี
ไฟปีนี้สีฟ้า
ตีสีฟ้าเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่หน้าโรงพยาบาลพุทธโสธร
ใช่ไหม นี่พามาดูมาดูบรรยากาศหน้าโรงพยาบาล
นี่นี่ นี่นี่แบบนี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แบบนี้เลยนะ น่าจะประมาณนี้
ใช่แล้ว ตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นบริเวณจัดงานลอยกระทง
ตรงนี้เป็นเวทีอะไรเนี่ยลอยกระทงเหรอ
จุดจุดลอยกระทง ตรงนู้นเป็นสะพาน สะพานข้าม เข้าเมือง อุ้ยเปิดไฟ เปิดไฟแล้ว ปีนี้ไฟเป็นสีฟ้าๆเนาะอืม ทุกทีจะเป็นสีออกส้มๆ เดี๋ยวก็จะมาขายของกันตรงนี้พ่อค้าแม่ค้านะครับ โซนตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ลอยกระทงจัดงานนะครับลอยกระทงปีหกเจ็ดนะครับผม หน้าโรงพยาบาลเมือง ฉะเชิงเทรา ไปเดินต่อ บรรยากาศริมแม่น้ำอย่างนี้ สีฟ้าน่าจะมีแบบ ไฟสีออกอ่า สีเหลืองๆครีมๆมาแซมน่าจะสวย นะไฟสีส้มๆนี้มาแซม ก็ประมาณนี้ หน้าโรงพยาบาลพุทธโสธร จัดงานทุกปีนะครับตรงนี้ บรรยากาศมี โต๊ะนั่ง ริมน้ำด้วย นี่นี่นี่
มาไหมขาดใจตลาด
มา แป๊บหนึ่งทดลองบรรยากาศก่อน โอ้ตรงนี้โค้งน้ำสวยงาม โค้งไปข้างหน้าก็จะเป็นโค้งอ้อมค่ายทหารแล้วจะไปวัดโสธรได้นะครับนี่บรรยากาศนั่งริมน้ำ ไม่มามั้ง อาจจะไม่มา นี่นั่งได้นะ หล่นน้ำไปเลยนะตรงนี้
แต่ก็ทำดีดีกว่าทำเป็นอาหารลอยกระทง
อืม
ถ้าสิบพัน โอ้สิบกว่าพันเลย
เริ่มมืดเดี๋ยวไฟก็ประดับก็เริ่มสวยงาม อ๋อ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อัปเดตบรรยากาศให้ชมคร่าวๆ